ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อดำแท่นศิลาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อหินณวัดโคกโบสถ์คุ้งตาลตำบลตลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสาม มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา หกนาฬิกาเก้านาทีเริ่มพิธีบวงสรวงเปิดงาน
อวิคิตจิตตา ปริ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็นเปิดงานภายในงานทางวัดได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อนมัสการขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อดำแท่นศิลาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อหิน งานในภาคกลางคืน ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยขวัญใจแม่ยกลิเกคณะตลกตูมตาม
ร้อง บอกแฟนๆที่นั่งดู เสียงสาร ถูกครู บังคับ สิ้นความเลื่อมใส กระสายกระสับมาความผิด ยอมรับ มิได้ลูก
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ทั้งภาคกลางวันและภาคกลางคืนสองเวลาชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยขวัญใจแม่ยกลิเกคณะตลกตูมตาม งานในภาคกลางคืนปะทะสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะตะวันแบน
ใจนางเหมือนดังทางรถช่างคดหรือจะคันเลเจ็บปวดใจจังช้ำชอบใจจริงเจอผู้หญิงรวนเล ใจนางคล้ายดังรถเมล์รักง่ายท่ายทีเราไม่เห็นจริงเห็นว่ารูปสวยเล่นรักมวย ใจจริงอยู่ไหนเนาะ
ทั้งสองคืนลุ้นสนุกกับตักไข่ผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายเปิดจองร้านขาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดต่อคุณบอยโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แแปด หนึ่ง หก ห้า สี่ สาม ไวยาวัจกรคณะกรรมการวัดชาวบ้านวัดโคกโบสถ์คุ้งตาลทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกบุญก็ได้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อดำแท่นศิลาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อหินณวัดโคกโบสถ์คุ้งตาลตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
ทำบุญกันบ้าง ว่างๆก็ไปทำบุญ รู้ตัวไหมเล่าคุณ เราอยู่ไม่ถึงร้อยปี อย่ามัวต่างเวรคิดชิงเด่นชิง ดี ถ้ายุ่งยากเต็มที่ เข้าวัดเพื่อตัดปัญหา ใครดีดีตอบใครเขาชอบเขาชังเราไม่ต้อง ไปฟังเสียงนกเสียงกา ทำบุญบ่อยๆเขาก็คอยนินทาว่าทำบุญเอาหน้า ใครจะว่าช่างใคร จริงอย่างเขาว่ามันก็น่าของเรา ทำบุญทุกคราวก็ต้อง